อ่ากลับมาอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เรา เริ่มเล่นเกม Top สิบเอ็ด นะครับ อ่า ไปสักวันหนึ่งไม่ถึงวันนะ แป๊บหนึ่งนะ เราก็เริ่มทำกิจกรรมไปเรื่อยๆ อ่า หลังจากที่เราทำอ่า The onboarding จบไปแล้วนะฮะ เราก็จะมารับรางวัลกัน ง่ายๆนะฮะ ก็ตามทำตาม quest อะ ที่ที่ผมพาทำอ่ะเราจะได้ ปีกซ้าย ปีกซ้ายมีเป็น forwing นะฮะ forwing อืมเราจะประหยัดตังค์ซื้อปีกซ้ายไปเป็นตัวตัวหนึ่ง เราไปดูกัน คุณภาพดีแค่ไหน ไปดูก่อน อันนี้ก็จะมีเพื่อนๆที่เรา add กันไว้เมื่อวานนะ เวลาเราเข้าตลาด แล้วก็จะ เอ่อ จะบอกไง add ทุกคน <laughs> ประมาณนั้น อันนี้เราไม่ต้องการเนาะ ลองหน้า แล้วก็ขายออกไปเลย ไปขายในตลาดประมูลก็ได้นะครับ แต่อันนี้ ผมไม่อะ ผมรีบ <laughs> อ่า เราก็จะซื้อ จะเห็นว่าผมซื้อสามดาวมาเต็มเลย สามดาวพวกนี้มีประโยชน์ยังไง ก็คือ บอกว่าไงดี อ่า ครับ คือผมต้องการ Quality น้อยๆเนาะ ต้องการวางแผนทีม Quality น้อยๆ ซึ่งถ้าผมไปซื้อวันปิดฤดูกาลเลยอ่ะ มันจะหาซื้อค่อนข้างยาก อ่า มันจะหาซื้อค่อนข้างยาก ผมก็เลย ซื้อเก็บไว้เรื่อยๆ ว่างผมก็เข้าดูตลาด เนี่ย เนี่ย ผมยังขาด กองหลังอีกตัวหนึ่งนะ กองหลังอายุน้อยๆ Quality ที่ต่ำสุดของ เลเวลหนึ่งก็คือสิบนะครับ เนี่ย เห็นไหม สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ this represent อันนี้คือ overall นะครับ overall นะครับ ทีนี้มันจะโชว์ quality ว่านักเตะตัวเนี้ยคุณภาพเท่าไหร่ อันนี้คือสิบนะครับ ที่เราต้องการคือสิบนะครับ อ่า ผมคิดว่าผม เขาเรียกอะไรนะ acceptable รับได้ที่ประมาณไม่เกิน สิบสอง สิบสาม ครับ ยิ่งเรา quality น้อยๆเงี้ยใช่ไหม เราได้นักเตะ quality น้อยๆ เราก็จะเอามาทำเป็น ทำให้ทีมเราอ่ะ เจอจับคู่อ่ะ ง่ายขึ้นใช่ไหม เพราะว่า มัน มันจะเยอะกว่าเราประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วในลีกใช่ไหม หรือว่าอาจจะไม่เยอะกว่า อาจจะเท่าเท่ากัน แต่ว่าใน ยู ซี แอล เนี่ยมันจะเยอะกว่าประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินเนี่ย คือถ้าเกินก็ ก็หนีไปเล่นซูเปอร์ลีกเอา เอาที่สามใน ใน ใน ยู ซี แอล แล้วก็ลงมาเล่นซูเปอร์ลีก อ่า ผมก็จะให้ดูทีมผม ผมจะเลือกทีมประมาณเนี้ย ตัวอายุประมาณเนี่ย สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ประมาณเนี้ย ไม่เกินนี้นะครับ มันหาซื้อค่อนข้างยากนะ นี่ผมได้มาสองตัวเอง เซนเตอร์เนี่ย อายุ ยี่สิบ Quality สิบเอ็ด อันนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด แล้วด้วย Quality สิบ เห็นไหม ที่ผมต้องการคือ เซนเตอร์อีกตัวหนึ่ง เพราะผมจะเอามาเรียงเล่นเล่นเป็นแทนแทนตัวเนี้ย เอาไว้ตัวลดพลังสามตัว เซนเตอร์ลดพลังสามตัว อันนี้ผมได้ อ่า เป็นกลางรับสองตัว เอา ไอ้พวกนี้ผมเอาไว้ buff หมดเลยนะ ไว้ฝึก buff หมดเลย ไม่ได้ ไม่ได้เอาไว้ลงจริงนะ เราลงจริงก็มีแค่เซนเตอร์สามตัว ตอนมันลดพลังเหลือหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วค่อยเอาลงนะ ช่วงนี้ก็จะซื้อ ซื้อ ซื้อนักเตะเอามาแทนไปเรื่อยๆ จนกว่า จนกว่าทีมเรา พวกกองกลางเนี่ย พวกกองกลาง พวก กองกลาง พวก ประตู เฮ้ย มันแน่นๆน่ะ ทีมมันแน่นสักหกเจ็ดตัว เราถึงจะเริ่ม หกเจ็ดแปดตัวประมาณเนี้ย เราถึงจะเริ่มทำไอ้ตัว ใช้ใช้หลัง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เล่นเลยนะ แล้วก็อาจจะถ้ามันแน่นจริงๆ แล้วก็ใช้ประตู หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปด้วยเลย อืม เราก็จะมีตัวแน่นๆอยู่ประมาณเจ็ดตัวใช่ไหม หลังสามตัวกับประตูตัวหนึ่งเป็นสี่ตัว อ่า ในทีมมันก็ยังมีเจ็ด เจ็ดตัวที่แน่นๆ นี่เราก็จะเก็บไว้ใช้ครับ ไอ้สี่ตัวข้างล่างนี้ผมจะคายทิ้งนะ แบ็คขวา แบ็คซ้ายเนี่ย อันนี้เป็นตัวที่ในเกมให้มาเริ่มต้นนะครับ ให้มาแรกๆ ผมจะขายทิ้ง ผมจะหาซื้อพวก เอ่อ จะเก็บไว้ รับพวกกิจกรรมต่างๆ เอามาไว้ ชนะในลีก หรือว่าอาจจะขายทิ้งแล้วก็ซื้อพวกเนี่ย พวกตัว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มา ไว้ให้มันลดพลังเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้สี่ตัวด้านล่างนี่ เอ็ม อาร์ เอ็ม แอล เนี่ยตั้งแต่ จูริก ดิจูริก บรังโค คาสติโล ไลออน เนี่ย ไอ้สาม สามสี่ตัวนี้เอาไว้ฝึก buff อย่างเดียวนะครับ เนี่ยสำรองทุกตัวผมเอาไว้ฝึก buff ไม่ได้แบบ เอาไว้ลงจริงอะไรเลย เนี่ยเราก็ฝึก skill ไว้นะฮะ ไม่ให้พลังมันเพิ่มขึ้น ฝึก skill ไว้ ฝึกตำแหน่งไว้ ก็ประมาณนี้ฮะ อ่า ตอนนี้เราเหลือ เอ็ม ซี อีกตัวหนึ่ง ที่เราต้องเปลี่ยน อันนี้ก็จริงๆเราปั้นได้นะ แต่เราไม่มีเขียวไง คือเราไม่มีเขียวเราก็จะไม่ปั้น เราก็จะใช้ตัวจากกิจกรรมมามาเล่น ถ้ามีคนสู้เราก็ยังเหลือโทเค็นอีกสามสิบเอ็ด เอาไว้ซื้อตัว ซื้อตัวเพิ่ม น่าจะเป็น ถ้าจะเอามาลุ้นลุ้นก็เอาประตูมาอีกตัวหนึ่ง เราจะได้นักเตะประมาณห้าดาว ห้าดาวขึ้นไปนะ หลังจากเราเล่นครบเจ็ดวัน ตอนนี้เราเล่นไปแล้วสองวัน เรามีแผงกลางที่แน่นพอสมควร ระดับหนึ่ง ในเลเวลเท่ากันนะ คุณภาพเราดีกว่า โอเค เราแข่งไปแล้วหนึ่งนัด เมื่อตอน สิบเอ็ดโมงครึ่ง เราต้องมาเติมพลังกัน เราจะมีแข่งเป็น แข่งเขาเรียกอะไร สมาพันธ์นะฮะ พบกับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เอง จำเป็นต้องเติมพลังไหมเนี่ย อันนี้หกสิบสาม ไม่เติมก็ได้นะความจริงแล้ว สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน มันไม่น่าเกลียด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะได้ เราจะได้เขียวเพิ่มในอีกสามชั่วโมง อันนั้นก็สักเจ็ดสิบสี่อ่ะ ไว้สักเจ็ดสิบสี่นะครับ มันน่าเกลียดไปไหม ถ้าปั๊บ แปดสิบในหก อืม หกหก ถ้าต่ำกว่าเจ็ดสิบแล้วก็เติมไปเลยแล้วกันนะ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ ต่ำกว่า เติมไว้เติมไว้ อันนี้ก็ได้อีกหก เราไม่ต้องใช้เต็มขนาดนั้นนะครับ ว่าเราเจอแค่หกสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอง อ่า เท่านี้ก็น่าจะพอ มาดู อันนี้ทีมเรายังไม่ฟูลนะครับ ใช้เท่านี้น่าจะพอแล้วก็ไปดูแผนเขานิดนึง ว่าแผนเขาเป็นยังไง ถ้าดูในภาพไม่แน่ใจแล้วก็กด opponent นะ opponent อ่า เป็น หลังสามนะ อื้อหือ บุกจ๋าเลยฮะ ไม่มีกลางรับกลางลุกเลยนะครับ ใช้เป็นปีก ปีกสูงบุกแทนกับหน้าสาม อืม อันนี้แต่ว่าอันนี้เขาพลังน้อยเนาะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ข้างในเขาซ่อนไว้ไหม แน่นไหม เดี๋ยวแอบดูก่อน ไม่นะฮะ ธรรมดามาก ไม่ได้เป็นพวกมิวแทน ไม่ได้เป็นพวก ซ่อนพลังก็ปล่อยไปได้ แผนเราก็น่าจะโอเค อันนี้ อ่า มี เอ เอ็ม ซี มาตัวหนึ่ง แต่เรามี มี ดี เอ็ม ซี อยู่แล้ว ตัวเดียวก็น่าจะไหว ปีกสองข้างก็ เอ็ม ไอ เอ็ม แอล ก็ไหว โอ้ ต้องไปเล่นแล้วฮะ สองสักหน่อย โอเค งั้นคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ ต้องไปแล้วครับ